อุ๊ย เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย แล้วทำไมเมาส์อยู่ตรงกลางเนี่ย <laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่ในเกม Roblox กับหมวดที่มีชื่อว่าประสบการณ์บนเครื่องบินนะครับผมอุ๊ย อะไรอะ What ทำไม ทำไมชักโครกมันสกปรกแบบนี้ ทำไมกัน อืม
Ladies and gentlemen, welcome aboard Flight
คุณผู้หญิงและคุณผู้ชาย ตอนนี้
seven to Robloxia.
เราอยู่ อ้าว อ่านไม่ทัน
Please fasten your seatbelt and ensure your seatbacks and tray tables are upright.
<laughs> อ่าน ไม่ทันเลย ตอนนี้อ่ะอ้าว
In case of emergency, follow our
เดี๋ยวสิ มาช้าๆสิอ่านไม่ทัน
instructions. Sit back, relax, and enjoy your flight with us.
นั่งลงแล้วก็ relax แล้วก็ enjoy นะครับผม โอเค เพื่อนๆอาจจะรำคาญเมาส์ตรงกลางหน่อยนะ ผมขอโทษด้วย ไม่รู้มันต้องทำยังไงแล้วเนี่ย อ่า เราต้องไปเสิร์ฟอาหารนะครับผม โอเค เสิร์ฟอาหารแปดอย่างนะ อ่า คนนี้เขาต้องการชา ตอนนี้เราถืออะไรเนี่ย แซนด์วิช อย่าบังสิเพื่อน เอ่อ แซนด์วิช เอาไปเลยครับพ่อมด ไปเลยครับ อ่า ตอนนี้เราได้มาสองแล้วนะ เพื่อนช่วยกันหน่อยเพื่อน โอเค อ่า เราเอา ชา เอาชา ชา ชา เพื่อน <laughs> ชนเพื่อน เนี่ยนะ ชา อุ้ย ไม่ได้ชนเพื่อนแล้วนี่ชนอะไรเนี่ย แล้วชนอะไรเนี่ย เฮ้ย ลูกกระตรา แล้วก็มีแซนด์วิชอีกสองนะ โอเค มีแซนด์วิชอีกสอง แล้วก็อะไรก็ไม่รู้อีกหนึ่ง เมื่อกี้ดูไม่ทัน ฟับ มาเลย มาเลย เสียงผมมันจะไม่ค่อยดีหน่อยนะ พอดีเพิ่งหายไข้มา เสียงมันอาจจะแบบว่าอู้อีอีสักหน่อยนึง เสียงอาจจะแบบไม่เต็มร้อยนะ มาเลยไปเลยไปเลย ต้องขออภัยด้วย ขาดอะไรอ่ะ ขาดแซนด์วิชเหรอ แซนด์วิชนัวนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเอาเอง อ่า แซนด์วิช แซนด์วิช อ๋อ ไม่ใช่แซนด์วิชสิ เค้กใช่ไหม มันคือเค้ก จัดไปจัดไป แล้วเพื่อนเราไปไหนแล้วเนี่ย เพื่อนอีกคนนึง เมื่อกี้เห็นแบบแวบๆอ๋อ อยู่นี่ โอเค หน้าเหมือนกันเลย แล้วใส่ชุดเหมือนกันด้วยนะ <laughs> เออ บนเครื่องบินมันก็จะแบบว่าเงาๆหน่อยนะ เอ้ย อะไรอ่ะ เคลื่อนย้ายกล่องนะครับผม เคลื่อนย้ายไอ้นี่กระเป๋า กระเป๋าของผู้โดยสารนะ เอาไปไว้บนอันนี้เลย อ่า ใส่มาเลย ใส่มาเลย เปิดก่อน เปิดก่อน โอเค ทำการใส่เข้าไปนะครับผม ตอนนี้เพื่อนใส่ไปแล้วหนึ่ง อ่า เราใส่ไปแล้วสองนะครับผม แล้วก็นี่เลย ใส่เข้าไปเลย ปกติก่อนขึ้นเครื่องมันต้อง ต้องใส่ก่อนไม่ใช่เหรอ พอผู้โดยสารเขามาอย่างเงี้ยเขาก็ต้องใส่ก่อนสิ ใช่ไหม เออ นี่ให้เราไปใส่เองเฉยเลย อะไรกันเนี่ย อ่ะ ปิดปิดปิดให้ด้วย ปิดให้ด้วย เออ อ่า จะได้รู้ว่าเราใส่ไปแล้วนะ มาเลย มาเลย ตอนนี้ใส่มาสี่แล้วนะ อันนี้ของเราอันที่ห้านะ อ่ะ อันนี้ใส่ไม่ได้เหรอ โอเค ปิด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  นู่นต้องไปใส่ตรงนู้น โอเค เออ ใส่มาเลยใส่มาเลย โจ เออแล้วอันสุดท้ายอ่ะอันสุดท้ายอยู่ไหนมาเราเปิดให้เพื่อน เออ อันสุดท้ายอ๋อเพื่อนกำลังเอามาโอเค เพื่อนใส่เลยเพื่อน เออใส่ให้ฝาแฝดของเธอเลย จัดไปอ่ะปิดให้ด้วยปิดให้ด้วยอ่าเจวเจ็บแมวมาก รู้สึกการเดินนี่จะลำบากอยู่นะขยะนะครับผมเคลียร์ขยะทั้งหมดหกอัน เอาไปเลยครับเคลียร์ให้หมดเลยเคลียร์ให้หมดเลย อือเคลียร์ไปเคลียร์ไป ฟับนี่ เอ้า เดี๋ยวนะเราเคลียร์ไม่ได้สักอันทีเหรอ เดี๋ยวนะเมื่อกี้จำได้ว่าเหมือนจะเคลียร์ไปแล้วอันหนึ่งนะเนี่ยเรากดไปแล้วเนี่ย คืออะไรอ่ะ อ๋อเราได้ขยะมาแล้วเราก็ต้องเอาไปทิ้งก่อนโอเค เพราะว่า โอเค นี่เคลียร์ไปเลยเคลียร์เสร็จเอาไปทิ้ง จัดไปต้องใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะเนี่ย พอเคลียร์เสร็จแล้วมันก็จะเป็นถุงแบบนั้นนะนะ โอเคเลยแล้วนี้อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย <laughs> ตัวอะไรเนี่ย อุ้ย แล้วดูผู้โดยสารแต่ละคนโอ้โห น่ากลัวมากเลยแต่ละคนเนี่ย อือ อันสุดท้ายเพื่อนอันสุดท้ายแล้วให้นายเลย เราเข้าไปนั่งได้ไหมเข้าไปนั่งก่อนนั่งปลอมตัวเป็นผู้โดยสารอุ้ยตกใจใครเนี่ย ทำหน้าเหวอด้วยแต่คนนี้น่าตกใจกว่า <laughs> ดูสิดูตาของเขาสิเอ้ยแล้วไม่มีไอ้ไก่เพื่อนรักมั้งเหรอ เจ้าไก่เพื่อนรัก ไม่มีเลย
This is your captain speaking.
นี่กัปตันพูด
Be advised, an unidentified flying object
นะ แล้ว อ่ะเอามาเร็วเหลือเกิน ตอนนี้เที่ยวบินกำลังแบบว่าโอเคดีอยู่ อ้าวต้องการนะครับผมเอกสารนะเอาไปแจกจ่ายเลยครับผม เออ ไปแจกจ่ายให้ทุกคนนะครับผม นี่แหละทำงานเป็นแอร์มันก็แบบนี้แหละครับ ใช่ไหม <laughs> ผมก็ไม่เคยทำนะ อุ้ยอุ้ย แต่เดินนี่ลำบากลำบากเหลือเกิน เออแต่อย่างว่าเนาะที่มันแคบอะนะต้องเข้าใจ เอ้ยเรายกไปทั้งกล่องได้ไหมเนี่ย หรือไม่ก็เราก็ถือมาทีเดียวหลายๆอันเลยอะไรเงี้ยถือแล้วก็เดินแจก เออขาดอีกสองอันนะครับผมวิ่งไปอีกเที่ยวนึงเพื่อนๆ วิ่งไปอีกเที่ยวนึงอุ้ย เออ ไปไปไปคนละอันคนละอันคนละอันเราวิ่งได้ไหมอัด speed ได้ไหมอัด speed ไม่ได้นะ อัด speed ไม่ได้นะเพื่อนๆอุ้ย เออครบแล้วนะครับผมไอคนนี้มีเขี้ยวด้วยน่าจะแดร็กคิวล่า อันนี้น่าจะไมเคิลแจ็คสัน โจแล้วเราต้องทำไงต่อ ทำไงต่อเพื่อนโอเคขัดห้องน้ำนะครับผมมีสามอันนะ โอ้โหดูสีห้องน้ำสิ ทำไมเขาไปจ้างแม่บ้านขัดเนี่ย มาให้เราขัดเนี่ยนะ สุดยอดเลยเพื่อนไปอีกอันหนึ่งเลยเพื่อน เออนั่นแหละนั่นแหละ ตอนนี้เราขัดมาสองแล้วนะครับผมขาดอีกหนึ่งอีกหนึ่งก็คืออ๋อตรงห้องหน้าห้องกัปตันเลยโอเค อ่ะเพื่อนขัดไปเลยระหว่างนี้เราก็นั่งอู้นะครับผมตรงนี้เหมือนจะเป็นที่นั่งคนละเกรดนะใช่ไหม ที่นั่งคนละเกรดน่าจะเป็นที่นั่งชั้น business แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นที่นั่งธรรมดา อืม เอาหิวอีกแล้วเหรอ โอเคเพื่อนเอาอะไรไปอ่าเราจะได้เอาอีกอันหนึ่งไปเราเอาเค้กไปแล้วกัน เอออุ้ยสิบอันเลยเหรอ เอาเราเอาเค้กไปแล้วเอาเพื่อนแย่งเค้กเราอ่ะอ๋อนี่เค้กอยู่นี่ แล้วก็ เอาอะไรไปบ้างนะเดี๋ยวนะ เออเดี๋ยวเราเอาแซนด์วิชไปเองมันต้องมีคนอยากกินแซนด์วิชสักคนแหละ มันต้องมีสักคนนี่ไงคนนี้ไง เออ เพื่อนเอาอะไรไปสลัดโอ้ย ชานะครับผมต้องเอาชาต้องเอาชาไปนะครับ ชาชาชานี่ไงชาชาร้อนนะครับผมผมหยิบชาร้อนไปแล้วเพื่อนโอ้โหขวางเหลือเกิน ชาร้อนต้องการชาร้อนสองนะ ชาร้อนเหลืออีกหนึ่งแล้วก็มีเค้กสองแซนด์วิชหนึ่งชาร้อนหนึ่งเค้กสองแซนด์วิชหนึ่งชาร้อนหนึ่งนะ โอเคงั้นเราเอาแซนด์วิชไปก่อนแล้วกัน เออเอาแล้วเพื่อนหายไปไหนอะเอ้าเพื่อนออก เพื่อนออกเฉยเหลือเราคนเดียวโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารับจบเองเรารับจบเองเพื่อนน่าจะแบบว่า เพื่อนน่าจะแบบหงุดหงิดแหละว่าเอ้ยมาเบียดอยู่นั่นแหละอะไรอย่างงี้ ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไร เออแต่พูดถึง เราก็ต้องมาเจอกับความสยองคนเดียวเลยนี่เอ้ยอาจจะไม่มีก็ได้เราคิดในทางที่ดีไงอาจจะไม่มี มันอาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น เออ เข้าข้างตัวเองไว้ก่อน เย้ยไปดีกว่าไปดีกว่าเราต้องไปเสิร์ฟให้หมดนะ ไปเสิร์ฟให้หมดเลยอีกสองเองอีกสอง เออ เอา คงไม่มีอะไรแหละ มันก็แค่การทำงานทั่วๆไป คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นแหละนะ อือไปตอนนี้เรามุ่งมั่นที่จะเสิร์ฟดีกว่า เสิร์ฟก่อนเสิร์ฟก่อนชาร้อนๆนะครับผมเออรอแป๊บรอแป๊บติดติดอะไรเนี่ยติดอะไรติดอะไรกัน โอ้ยติดอีกแล้ว โอ้มันเป็นแบบที่แบบว่ายุ่งยากซับซ้อนแล้วก็ติดอีกแล้วว่าติดอะไรเนี่ย ไปเลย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 โอ้อะไรเพื่อนเพื่อนจะหลังไม่ให้เราไปหรือไงดูสิผมไปไม่ได้ไอ้เออเออเออโอเคไปได้แล้วโอ้โหลำบากลำบากแล้ว <laughs> สวัสดีครับเราเราออกตรงนี้ได้ไหมแล้วเรากระโดดลงไปเลยอะไรอย่างงี้
Captain's
นี่คืออะไร jump scare friend
flying object is trying to abduct us.
โอเค
Try not to touch its beam.
คืออะไร Touch beam Survive เหรอรอดชีวิตรอดชีวิตรอดชีวิต What What ไม่เอาอะไรเนี่ยโอ้ What ยังอย่าตัวอะไรเอเลี่ยนเหรอเฮ้ยอย่าเด้อเออเอออย่าเด้อสูอย่าเด้ออย่าอย่าไม่ได้คิดเหมือนจะเป็นเอเลี่ยนนะเพื่อนๆตัวอะไรอ่ะต้องรอดชีวิตจากตรงนี้ให้ได้นะอุ้ยแล้วบรรยากาศมันแบบว่าวังเวงวังเวงเหลือเกินแล้วผู้โดยสารก็ไม่เห็นกันบ้างเหรอนี่นั่งกันแบบว่านิ่งเลยหรือเขาหลับกันหมดแล้วหลับทั้งที่ลืมตาเลยนะบางคนก็หลับยิ้มเลยอะไรอ๋อเฮ้ยจบงี้เนี่ยนะหกทับสิบสองแสดงว่ามีเยอะจบไปแล้วนะครับเพื่อนๆหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะมันมีอยู่สิบสองฉากจบอ่ะเพื่อนๆผมได้ฉากจบที่ว่าเอเลี่ยนมานะครับผมมันมีอีกหลายฉากจบเลยนะเพื่อนๆไปลองเล่นดูได้นะครับผมผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับคลิปหน้าจะมีอะไรสนุกๆก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายยูฮู